นี่คือระบบไฟ 22 มิถุนายนนี้ศึกช้างชนช้าง ระวังรถแห่ชอช้างมิวสิกชัยภูมิครับปะทะ รถแห่ลำเพื่อนเตยเสด็จครับระบบเสียงช้างออดิโอทั้งสองคันโดยอาจารย์ช้างครับ หรือสมัยไงคือตะกอนตะกี้ครับสองคันนี้จะเป็น นะครับการกล้วยกับชบาแก้วครับ ตอนนี้รอแค่รถนะครับพอรถมาจอดปุ๊บ จะเป็นรถที่จอดเทียบเวทีครับ แล้วก็จะมีเวทียื่นออกมาอีกมีโครงไฟ อีกครับเหลืออีกเวทีโค้งนาอีกครับย่วงคางโค้งนาทัดไฟอีกครับนี่นะครับยะมาสเตอร์ดีไซน์สาวน้อยแพงครับกำลังปรับระบบเข้าได้ มาใหม่บ้างครับนี่โอ้ยสุดยอดครับยิ่งใหญ่ร่างกายครับบอร์ดไฟไหมครับพี่น้องครับ ซื้อบัตรจองตั๋วเลยครับ ที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจบัตร109 บาทครับหรือพี่น้องซื้อบัตรเหมาครับ หรือจะซื้อบัตรเหมา 200 บาท 2 งานนะครับ งานวันที่29งานคอนเสิร์ตบดีนุ่มโจครับศิลปินเพชรสารัตน์ พร้อมกับนกพงศกรยูกิพร้อมกับ ทีมงานจากนักร้องดังจากสปปลาวครับ จิมมี่สิทธิพลครับแล้วก็หงฟ้าหงสาครับแล้วก็ศิลปินหลายๆคนหลายๆท่านครับ สวยงามครับพี่น้องครับเป็นดอก งามอลังการอย่างนี้ครับ
สวัสดีวันที่ 20 มิถุนายน 2565 มื้อนี้อากาศร้อนพี่น้อง เพราะว่าเป็นทางภาคอีสานตามพยากรณ์อากาศก็บอกว่าฝนสิ ทิ้งช่วงแถวภาคอีสานเฮาตอนนี้ถ้าเดินทางไปไสก็เห็น การเฮ็ดไร่เฮ็ดนาลงดำนากัน ถ้าเป็นโปรเจคใหญ่จริงๆช่วงนี้ก็น่าสิเป็นงานวันเกิดของบอสโจยมนินทร์ที่สิมีงานวันที่ 29 มิถุนายน 2565 แต่ว่าก่อนสิ มีโปรเจกต์มีศิลปินรับเชิญที่เข้ามาร่วมงานกันหลายนับกันบ่หวาดบ่ไหว แต่ก่อนสิมีโปรเจกต์ใหญ่ วันที่ 22 ก็สิมีออเดอร์ไปก่อนก็ว่าได้นะครับ มีรถแห่มหกรรมรถแห่ของที่จัดโดยบอสโจยมนินทร์ ชมกันไปก่อนวันที่ 22วันสิ มีงานวงใหญ่ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงวันที่ 29 มิถุนายน ถ้ามองไปที่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงช่วงนี้ก็เห็นการเตรียมตัวการจัดเวที การจัดแสงสี ก่อนสิมีงานจริงวันที่ว่ากันว่าเป็นการฉลองล้านวิวของ ผัวนอกสมรสแต่สิมี ซิงเกิลของก้อยชารินีสิเป็น คนร้อง ออกการออกซิงเกิลแต่ละซิงเกิลของบอสโจก็ได้รับกระแสตอบรับอย่างดีสำหรับแฟนๆ FC ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงถ้าเบิ่งที่ย้อนหลังไปเพลงจบแบบเท่ๆของ บอสโจยมนินทร์ก็ร้องได้กันติดปากกันทุก และมีศิลปินเอาไปร้องบนเวทีคอนเสิร์ตบ่ว่ามี วงใดไปแสดงก็ต้องมีเพลงจบแบบเท่ๆและล่าสุดก็เป็นเพลง ผัวนอกสมรสของบอสโจ ยมนินทร์ ที่มีคนเอาไปเริ่มสิเอาไปคัฟเวอร์กันแล้ว ก็ต้องติดตามกันต่อไปล่ะว่างานใหญ่วันที่ 29 ที่เป็นวันเกิดของบอสโจ ยมนินทร์ บ่ว่าในกลุ่มปิดและหน้าเวทีสิมีคนเข้าไปติดตามรับชมกันหลายปานใด เป็นเรื่องที่น่าสนใจคือกัน มีศิลปินหลายคนที่มาร่วมฉลองวันเกิด เป็นต้นว่า นก พงศกร ยุกิ เพชรผกา และศิลปินอีกหลายๆ คน ที่ยืนยันมาแล้วว่าโปรเจคใหญ่ที่บ่น่าพลาดสำหรับ FC ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ที่ 29 ก็สิมีไลฟ์สดผ่านกลุ่มปิดให้แฟนๆ FC ที่บ่ได้เข้าไปเบิ่งหน้าเวที ติดตามในเพจของน้อยเพชรบ้านแพงกันได้ <coughs> โดยไลฟ์สดกัน 2 มื้อ วันที่ 22 กับวันที่ 29 ถ้าแฟนๆ อยากเข้าไปเบิ่งทั้ง 2 มื้อ ราคาตั๋วก็อยู่ที่ 200 บาท เข้าไปเป็นกำลังใจให้วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงกันได้ ใครมีความคิดเป็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่งไว้พลาดคลิปต่อไป คลิปหน้ามาพบกันใหม่ สวัสดีครับ